สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเข้าวินประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน เจอเจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์ และวันนี้เช่นเดิมเข้าวินจัดกันมาที่ สาม คู่ คู่แรกเป็นลีกนอร์เวย์นะบรานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานเฟรยอร์ คู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืน คู่ที่สองเป็นบอลลีกสวีเดนนะอีก สอง คู่ คู่แรกเมาบี้ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาโม คู่นี้เตะในเวลา สิบสอง นาฬิกา คู่ที่ สาม เป็นยอร์กาเด้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตโคปิง คู่นี้เตะในเวลา สิบสอง นาฬิกาเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่ย่องเบาเข้าวินจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง สาม คู่ที่กล่าวมา อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ หรือมีอะไรอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขพิมพ์มาบอกพิมพ์มาคอมเมนต์กันได้ ไปเริ่มกันที่คู่แรกอยู่ในลีกนอร์เวย์นะ บรานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานเฟรดอร์ คู่นี้เตะในเวลา สิบสอง นาฬิกา โดยทั้งสองทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด ยี่สิบสาม แมตช์เป็นบรานชนะ สิบสี่ ซานเดยอชนะ สอง และเสมอกันที่ เจ็ด แมตช์ ไปเริ่มที่ทีมเหย้าเจ้าบ้านอย่างบรานพวกเขาอยู่ที่ สอง ของตารางลีกนอร์เวย์ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสอง แมตช์ โดยชนะ เจ็ด เสมอ สอง และแพ้ สาม เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบสอง เสียไป ยี่สิบ ประตูเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้มในตารางลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางบรานพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุดแพ้ทางโบรโดกิมไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ โดยระบบแผนการเล่นของบรานที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานนะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นเดลิงแลนด์ สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเซรีจับคู่กับฮาแลนด์ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นโซเวอร์ดิกจับคู่กับพราเดเซน โดย สาม แผงกองกลางใช้เป็นมัตเฮ โคเวช และกุสมันทันเซน โดย สาม แนวรุกใช้เป็นแซนดิช ฮอยเบิร์ก และฟินเน่ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางบรานะมี สอง คน คนแรกเป็นอนุปเฮอร์เบอร์เก้ โดยเล่นในตำแหน่งตัวหน้าเป้านะ เจ้าตัวลงไป เจ็ด ประตู จาก สิบสอง นัดกดไปแล้ว สอง ประตู โดยคนที่ สอง เป็นเอมี่ โควี โดยเล่นในตำแหน่งกองกลางนะ เจ้าตัวกดไปแล้ว สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างซานเดยอ พวกเขาอยู่ที่ สิบ ของตารางลีกนอร์เวย์ ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบ แมตช์โดยชนะ หก และแพ้ สี่ เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบ เสียไป สิบห้า ประตูเก็บไปทั้งหมด สิบแปด แต้มในตารางลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของซานเดยอ พวกเขาชนะ สาม และแพ้ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทาง แอล ดี ยู โรจาไปที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทางซานเดยอเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นไฮดายา สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นคริสเทนเซนจับคู่กับแซนโมวิช แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นชางจับคู่กับพราเดเซน สามแผงกองกลางใช้เป็นเซดิก โอสกุนเซนและแซนเดอร์มาร์ก โดยสามแนวรุกใช้เป็นดัสบี้ เซนกูดราซัน และพัทโทริส โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางซานเดยอมี สอง คน คนแรกเป็นพัทโทริสนะ โดยเจ้าตัวเล่นในตำแหน่งกองหน้าทางฝั่งขวานะ เจ้าตัวกดไปแล้ว สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ คนที่ สอง เป็นสเตฟาน เซงกูราซันนะ ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเจ้าตัวกดไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเข้าวินวิเคราะห์ให้ไปที่ทางบรานชนะทางซานเดยอไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ไปกันต่อที่คู่ที่สอง มาลบี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาโบคู่นี้เตะในเวลา สิบสอง นาฬิกา โดยทั้งสองทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ แมตช์ เป็นมาลบี้ชนะ แปด มาโบชนะ เก้า และเสมอกันที่ เจ็ด แมตช์ ไปเริ่มที่ทีมเหย้าเจ้าบ้านอย่างมาลบี้ พวกเขาอยู่ที่ หนึ่ง ของตารางลีกสวีเดนลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสาม แมตช์ โดยชนะ เก้า เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบเจ็ด เสียไป สิบเอ็ด ประตูเก็บไปทั้งหมด สามสิบ แต้มในเกมลีกโดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางมาลบี้ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลยโดยเกมล่าสุด ชนะทาง ไอ เอฟ เค วานาโนไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางมาลบี้จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สาม สี่ สาม โดยตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็น คอนเวอร์ซิส สาม เซนเตอร์แบ็กใช้เป็น ควินบาร์ แพรเทอร์เซน และนอเร่ สี่แผงกองกลางใช้เป็น ซาเลอร์ นิโคลัส กุสทาวสัน และจอห์นเฮเซน โดยตำแหน่ง สาม แนวรุกใช้เป็นทาง มุนนิช เบอร์เกรนสตอม และลินเบิร์ก โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางมาลบี้มี สอง คน คนแรกเป็นจาคอบเบิร์กสตอม เจ้าตัวทำไป สาม แอสซิสต์นะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า คนที่ สอง เป็นมุนิช โดยเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเช่นเดียวกันเจ้าตัวกดไป หก ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างมาโมพวกเขาอยู่ที่ ห้า ของตารางลีกสวีเดนลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสาม แมตช์โดยชนะ หก เสมอ สี่ และแพ้ สาม เกมประตูที่ทำได้ สิบเก้า เสียไป สิบ ประตู เก็บไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางมาโมพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมล่าสุดชนะทาง บี เค คาเซนไปที่ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ระบบแผนการเล่นของทางมาโมนะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง โดยตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้ลงสนามนะประตูใช้เป็นเอียบรอง สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโรสิกจับคู่กับลาสันแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นบัสเทบิโอจับคู่กับคริสสัน สี่แผงกองกลางใช้เป็นบิลิน เอลจอห์นสัน คริสเตนเซนและอาลี โดยสองหน้าเป้าใช้เป็นทางฮัสคาบาวิชจับคู่กับทานิน โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเข้าวินวิเคราะห์ให้ไปที่ทางมาลบี้ชนะทางมาลโมไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม คู่สุดท้ายยังอยู่ที่บอลลีกสวีเดน ยอร์กาเดนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอร์ทโคปิงคู่นี้เตะในเวลา สิบสอง นาฬิกาโดยทั้ง สอง ทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด สี่สิบสาม แมตช์เป็นยอร์กาเดนชนะ สิบเจ็ด นอร์ทโคปิงชนะ สิบเอ็ด และเสมอกันที่ สิบห้า แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าเจ้าบ้านอย่างยอร์กาเดนพวกเขาอยู่ที่ เก้า ของตารางลีกสวีเดน ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสอง แมตช์โดยชนะ สี่ เสมอ สาม และแพ้ ห้า เกม ประตูที่ทำได้ แปด เสียไป สิบสี่ ประตูเก็บไปทั้งหมด สิบห้า แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางยอร์กาเดนพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยเกมล่าสุดแพ้กับทางฮาวดัสไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของยอร์กาเดนจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นมาโนโจวิช สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นราเดสันจับคู่กับลาสัน แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นคองซูกีจับคู่กับเซนตานี สามแผงกองกลางใช้เป็นกรุสกริเซน แซนดิทาเซน และเอนได สามแนวรุกใช้เป็นพาสกี นังเกล และฮาเลล่าโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางยอร์กาเด้นมี สอง คน คนแรกเป็นปัสกี โดยตำแหน่งหน้าเป้าเจ้าตัวกดไปแล้ว สอง ประตู คนที่ สอง นะเป็นนางเกลเจ้าตัวเล่นในตำแหน่งกองหน้าทางฝั่งซ้าย กดไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างนอร์ทโคปิงพวกเขาอยู่ที่ สิบ ของตารางลีกสวีเดนลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสอง แมตช์โดยชนะ สี่ เสมอ สอง และแพ้ หก เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบ เสียไป ยี่สิบสาม ประตูเก็บไปทั้งหมด สิบสี่ แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางนอร์ทโคปิงพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยเกมล่าสุดแพ้กับทาง จี เอ ไอ เอส ไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สาม โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทางนอร์ทโคปิงจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม โดยตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นแอลเดอร์เซน สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซอกาจับคู่กับวัตสัน แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นกราเดเซนจับคู่กับเนลฟิติ โดย สาม กองกลางใช้เป็นเฟรนเดอร์สัน กรุสเทสัน และตุสชาคุ สาม แนวรุกใช้เป็นซิงกุลาซัน เพรกา และจอลไกเซนโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางนอร์ทโคปิงนะมีหนึ่งคนเป็นอีซักซิงกูราซันในตำแหน่งกองหน้าทางฝั่งซ้ายเจ้าตัวทำไปแล้ว สอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเข้าวินวิเคราะห์ให้ไปที่ทางยอร์การ์เดนเปิดบ้านชนะทางนอร์ทโคปิงไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ไปสรุปผลบอลทั้ง สาม คู่ที่กล่าวกันมาทั้งหมดเลยนะ คู่แรกบรานชนะทางซานเดยอไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง คู่ที่ สอง นะ เป็นมอลบี้ชนะทางมาลโบไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ และคู่ที่ สาม คู่สุดท้าย ยอร์การ์เด้นชนะทางนอร์ทโคปิงไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลบอลทั้ง สาม คู่ที่ย่องเบาเข้าวินนำมาวิเคราะห์ ถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหม ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่องเบาเข้าวินด้วย แล้ววันนี้ย่องเบาเข้าวินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ